โอเคนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีนของ Pet Simulator นะครับ นี่ตรง shop ตรงนี้ก็จะมีไม่ใช่ shop ไอ้เหี้ยมันเป็น UI กูอยากรู้อีเวนต์มันจะเป็นแบบฟาร์มยังไงบ้าง โอ้ shit เฮ้ย กูได้เหี้ยนี่มาเป็นไข่ไข่เอาวาง วางแล้วไงต่อวะ อ๋อกำลังฟัก ได้ตัวเหี้ยเนี่ย งู rainbow เหรอ อ๋อ เบอร์วิไอ้เหี้ยคุ้นๆแป๊บหนึ่งสัตว์เลี้ยงมึงลกกูมาก กูจะถอนมึงยังไง 400 แล้ว ได้มาปุ๊บ ได้ฮะพ่อมึงสิ ตอนนั้นแม่งยัง 400 อยู่เลยแล้วมึงทำไมได้น้อยจังวะ อ๋อ นี่ฟักไข่ทีละ อ่ะ3ไปอ๋อฟักแบบนี้เหรอ โอ้โห จะเป็นสุ่มนะ คือเราไม่ได้100%นะครับท่านผู้ชมนี่เราจะมีสุ่มนะฮะ เออเอาและสัตว์เลี้ยง อ๋อ สัตว์เลี้ยงต้องฟักจากเหี้ยนี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ยโหเสียงเพลงเกมนี้ค่อนข้าง epic นิดนึงนะเพราะกูปิดไม่ได้เหี้ย โอเคไปวางไป อุ้ย โอ้โห นี่ตัวกิกกี้หมดเลย นี่คือเหี้ยนี่กูแบกอะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้คือมึงเจ๋งสุดเลยเนี่ย มึงรู้ตัวไหมผมรู้วิธีเล่นคร่าวๆแล้ว และหมวกนี้ไว้ทำอะไร เออใช่ เงียบเกมนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่าเกมฮาโลวีนทำมาดีเนี่ย ผมรักเกมคุณ เฮ้ย อันนี้ไข่อันใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เปิดเลย อันหายากด้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ยของดีของดี เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ งูวะ งู เฮ้ยเจ๋ง ขอเยอะหุยได้ไข่นี้มาแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเปิดไปเลย เปิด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 รัวรัวรัวโอ้อันต่อไปใช้ว่าอะไร20,000โอเค เราพอเข้าใจกันได้ เปิดแล้วได้เพชรด้วยครับท่านผู้ชม มีอันไหนกากอีกไหม ไม่มีแล้วว่ะ เฮ้ย เราได้50เปอร์วิมาว่ะท่านผู้ชมนะ sell โอ้นี่ไง sell วันนี้เลย ไปมึงไปไกลส้นตีนกู อันนี้ดีกว่า ไปไปไปอุ้ย64ผมว่าเราดวง lucky นะ เรานี่ดวงดีจริงๆเลย อันนี้14ว่ะ อ่ะ7มึงไป เฮ้ย เราได้มา 50 แล้วครับท่านผู้ชม อัปเกรดอะไรดี คุณจะได้ candy เพิ่มขึ้น เออ เอาดิไอ้เหี้ยเราเอาแบบ more candy มาก่อนนะฮะ อันนี้คืออะไรครับสัตว์เลี้ยง refresh ในอีก1ชั่วโมง เราบายรวมไปเลยดีกว่า คือตอนนี้หวังแบบ moon อย่างเดียว อันอื่นเราจะโละทิ้ง มึงออกไป เดี๋ยวไข่อันนี้มานะฮะ เออ15นี้ได้ แต่มึงเนี่ยไม่ได้นะอันนี้7โอ้มึงอีกแล้ว ไม่เอามึงได้ไหมเอามึงไปขายทิ้งได้ไหมอันนี้สุ่มได้ไหม ใช่ unlock ว้าวอันนี้คือ unlock ใหม่เลยเหรอ อ๋อ ใช้1,000ต่อการสุ่ม อ๋อ25,000คือ unlock ส่วนสุ่มเนี่ยจะว่ากันอีกที มันไม่ใช่ไข่อันใหม่เลยว่ะท่านผู้ชม มันเป็นแบบไข่อันเดิมเว้ยและ 20%นี่คือไข่อันใหม่นะ เพราะฉะนั้นเราจะหวังไข่อันใหม่ ครบ3ครั้งแล้วขออันใหม่ สวยได้มา2อันเลยท่านผู้ชม อันนี้มึงออกไป มึงออกไปอุ้ย8ไอ้เหี้ยทำไมกูดวงเกลือจังวะอันงั้น6มึงออกไปเลยไปไปไป6อุ้ยอุ้ยอันนี้ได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 ้ส่วนเราจะเอาอันกิกกี้ออกไปนะฮะเฮ้ย17อันนี้ถือว่าได้อยู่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 แล้วสรุปวันนี้คือเหี้ยอะไรวะอ้าวเหี้ยทีนี้มาละคราฟสัตว์เลี้ยงอ๋อคือเราเอา3อันนี้มารวมมิตรกันแล้วเราก็ได้เหี้ยนี่อ๋อจะใช้10นาทีนะจ๊ะเฮ้ยไอ้เหี้ย craft ไททานิกได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเกมดีเกมดีอู้ทำมาดีเนี่ยเชี่ย ครับไททานิกได้ว่าเฮ้ยแล้วตัวใหญ่นี่เฮ้ยวัวเริ่มแปลกๆแล้วนะตัวใหญ่หายังไงอะอ๋อหาจากอันนี้คือครับเฮ้ยเกมนี้ก็ไม่ได้สายเติมนะเว้ยเฮ้ยเกมคุณเวสตันนี่คุณทำมาดีแล้วนะเออเนี่ยผม FC คุณเลยเนี่ยสุ่ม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 ครับสุ่มครับคือมึงก็น่าจะกากสุดในนี้เอ้ยเฮียมันแปะๆเลยว่ะมันไม่ได้กากสุดเพราะฉะนั้นตัวกากสุดก็น่าจะมึงละไปมึงออกไปหวังอันดีๆอ่ะได้ไหมไม่ได้อ่ะมันต้องหวัง rainbow ไว้ท่านผู้ชมอันนี้ไม่ rainbow อีกเออเราเอาอันนี้อัปเกรดอ๋ออัปเกรดใช้70แล้วเหรองั้นเราเอาอะไรดีวะคุณจะเพิ่มดวงได้มากขึ้นต่อการฟักไข่ไม่ใช่ฟักไข่เปิดไข่เปิดไข่หรือฟักวะเอออะไรสักอย่างนี่แหละผมอัปเกรดนี้มาเลยเพื่อเราจะดวงดีขึ้นนะฮะเฮ้ยผมว่าตอนนี้เราฟาร์มดีขึ้นนะเจ๋งเหมือนกันเอ้ยนี่ไงได้มาละไปเลยขอ rainbow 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 สวยถึงแม้จะไม่ rainbow แต่ก็55นะจ๊ะงั้นลองฟักที่นี่ก่อนแล้วกันไปขายไปซะแล้วก็อันนี้ ประมาณนี้แหละอุ้ยได้55สวยกูดวงดีจัดวันนี้ดวงกูมามันเริ่มอืดแล้วว่ะท่านผู้ชมคือมันเริ่มยากละหุ้ย110ส่วนนี้ขอดวงดีๆหน่อยเถิดขอ110 110อุ้ย110อันนี้ก็110เหมือนกันแต่เป็น golden ของไอ้แม่มดอันนี้ เฮ้ยนี่มี index ให้ดูเลยเหรอ index มีอันนี้นะฮะอันนี้เหมือนว่าจะสูงสุดหรือเปล่าที่ผมว่าเกมนี้ไม่ pay to win เลยนะหลังๆนี่คุณเพชรตันเขาเริ่มอยู่เป็นอ๋อมันมีแบบนี้บอกเหรอกูไม่เห็นไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีบอกเลยครับท่านผู้ชมนะอันนี้กากสุดเราขอโทษนะเว้ยแต่นายไปเถอะขออันแบบดีๆได้ไหมโอ้โหอันเดิมไอ้เหี้ยงั้นขายทิ้งเลยไปเฮ้ยอัปเกรดได้แล้วเอา coin มาเอา coin มาสวยผมซูมต่อเลยไปเนี้ยอันนี้คือปลดล็อกขั้นต่อไปคือเฮ้ย750,000เหรอเฮ้ยทำไมแบบแอบก้าวกระโดดเฮ้ยผมว่าเราลองเสียเวลาดีไหม เอาอันไหนดีวะอันไหนที่เราพอทำได้อะไม่มีเลยอะมาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยขออันดีๆหน่อยนะผมเตรียมสุ่มเพิ่มเลยของงูของงู no เอางูงู please งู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 ไม่เอาดิเอางูดิ bro งูอ่ะเออสวยได้งูได้งูต่อไปงู golden งู golden มางู golden ไม่เอาดิเอางู golden งู golden please เอาไหนดีวะอันนี้คือเปิดไข่ส่วนนี้คือเปิดไข่จากไข่ที่สุ่มอันนี้อีกทีต่อไปได้ diamond เพิ่มขึ้นอันนี้ไม่เอานะเอาอันนี้ไปกูสับเพิ่มโชคแล้วมึงต้องได้ให้กูนะไม่ได้ช่วยอะไรเลยว่ะเพิ่มโชคผมชอบเลย Pet Sim ตอนนี้เริ่มไม่ชอบ Pet Sim แล้วมึงเอาตัวเหี้ยอะไรไหมกู no golden พี่อันโอ้ตัวเหี้ยวะนะ bro ขอดีๆได้ไหมดีๆเลยอะดีๆอะแบบคมๆเลยคมๆเลยอะ gem มันไม่ใช่คืองูมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอเออไอ้เหี้ยกว่าจะได้โอ้โหรอตั้งนานนี่แหละครับไปเลยอะ one or more of the pet are lock อะไรคือ pet lock นี่ไงอะไรของมึงทำไมครับไม่ได้อ่ะหนึ่งหรือมากกว่าของเพชรที่ล็อกต้องการอีกหนึ่งตัวของเพชรที่ล็อกพ่อมึงตายเฮ้ยมึงแกล้งกูใช่ไหมไม่ใช่ดิไม่ใช่เป็นไปไม่ได้มึงต้องการอะไรจากกูโอเคกูเลิกกูไม่เอาอะไรละคือมึงเหี้ยมากไอสัตว์กูไม่ได้เลยอะไปไกลๆส้นตีนกูเราฟาร์มแบบปกติดีกว่าไม่เอาของดีๆของดีๆล้อเล่นกูไรเหี้ยเฮ้ย384เฮ้ยเหี้ยดวงกูดีละวันนี้ดวงกูมาดวงกูมาครับท่านผู้ชมต่อไปใครกีกี้เหมือนกูจะรู้แล้วใครกีกี้มึงเลยดีๆดีๆดีๆของดีๆของดีๆ please 60ไม่เอา60 ไม่เอานะขอร้องเถอะขอร้อง please please 96ไม่ได้อยู่ดีเฮียมันก็กากสุดอยู่ดีเฮ้ย200สวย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 ดีมากดีมากควันเทพๆหน่อยเทพๆหน่อย96อีกแล้ว no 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 60 no 60คือเหมือนมันเราเล่นกับดวง220ได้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 ต่อไปมึงเดี๋ยวสุ่มมาก่อน120ได้ได้ได้ต่อไปมึงต่อไปมึง60ไม่เอาไม่เอา60ไม่เอา60ขอร้องนะกูบอกว่าอย่าเอานี่มึงเอาให้กูเนี่ย384เฮ้ยดูกูมาดวงกูมาแล้ววันนี้คนที่กิกกี้ที่สุดได้แก่มึงเลยขอเทพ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 อันนี้ไม่เทพแล้วไม่เทพแล้วกูเริ่มอยากจะต่อยเกมละ120อีกแล้วอ่ะผมต้องคาดหวังให้มันได้กว่า120ซึ่งโอกาสมันน้อยเหี้ยหรือบางทีเราอาจจะหยุดแค่120ก็ได้โอ้โน ไม่เอาได้ไหมเออกูหยุดก็ได้ไม่หยุดไอ้เหี้ยกูไม่หยุดใครบอกว่ากูจะหยุดไม่คือมันไม่ได้เลยเว้ยไม่ได้เหี้ยเลยหมดแล้ว120อยากให้กูได้มากนักใช่ไหม120เนี่ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับคลิปนี้ไปเลยครับเกมดี